ผ้าคลุมน่ารักนะคะ ทั้งชุดแบบนี้นะ ทั้งผ้าทั้งยางรัดนะ โหลนี้นะคะ ประมาณ 800 ml นะคะเพื่อนๆ 800 ml ถึง 1 ลิตรได้นะ รอบนี้จะได้ผ้าลายน่ารักแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ได้ 500 ml ถึง 1,000 ml นะคะเพื่อนๆ 0.5 ลิตรถึง 1 ลิตรนะคะ 1.5 ลิตรก็ยังปิดได้นะ รอบนี้ป้าหมูตัดแบบ มนๆนะคะ ไม่ถึงกับกลมเลยนะ ตัดแบบมนๆนะคะ ก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เย็บยากหน่อยแต่แบบป้าหมูว่ามันน่ารักดีนะ ตัวนี้ไซส์เล็กนะคะ ไซส์กลางก็จะเป็น สีอ่อนหวานนะคะ สีเข้มก็มีนะ